รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กี้ยิ้มยัง ยิ้มยัง สวัสดีทุกท่านครับ ฮ่าฮ่า ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรายี่สี่ ไลน์ ไอ ดี แอท โหราโหรายี่สี่ ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ทักทายกันลูกแล้ว ทักทายยังทักทายยัง ผมได้โพสต์นะครับไว้ทาง Facebook Fanpage ส่วนตัวของผมนะครับ ก็ชื่อเดียวกับ YouTube ก็คือ ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยนะครับ ได้บอกไว้ว่า เอ่อช่วงนี้ดาวเดี๋ยวมันจะมีการโคจรโยกย้ายของดาวอยู่ถึงสี่ดวง แล้วก็ได้บอกไปแล้วว่าจะมีอะไรบ้างอ่ะมีธนูมีมิถุนอะไรพวกนี้ครับที่ จังหวะชีวิตจะยิ่งประสบความสำเร็จดียิ่งขึ้นนะครับ มีงานใหญ่ๆโปรเจกต์ใหญ่ๆรออยู่ ทีนี้ขอมาอธิบายความเพิ่มเติมตรงนี้ก่อนนะครับว่า ลัคนาราศีที่จะนะครับเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างในช่วงนี้แล้วมีความสำเร็จแล้วก็จะต่อยอดไปได้ถึงปีหกสี่ปีหน้า นะครับถึงปีหกสี่ปีหน้า ผมมองเห็นได้ชัดเจนมากจากรอบวงโคจรของดาวตรงนี้แต่ความสำเร็จตรงนี้ต้องมาจากเขาเรียกว่าการลงทุนลงแรงแล้วก็ต้องอดทนครับต้องทำอะไรแบบจริงจัง นะครับอย่าไปทำอะไรแบบหยิบจงหรือว่าหยิบขี้ไก่ไม่ฝ่อห้ามเด็ดขาดต้องทำจริงต้องลุย จะเหนื่อยนิดนึงแต่ว่าความสำเร็จ รออยู่นิกกี้เขาให้มาเดินไม่ได้ให้มานั่งมานอนนิกกี้ นะครับ ชาวธนูเนี่ยมีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับเดี๋ยวพฤหัสก็จะขยับย้ายนะครับไปอยู่ภพการเงินในช่วงวันที่สิบสี่พฤศจิกายนแต่การขยับย้ายของดาวพฤหัสตรงนี้ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้น ธนูติดอ่างเลยนะครับชาวลัคนาราศีธนูนั้นมีเกณฑ์ที่จะรับทรัพย์หรือมีโปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามาเพราะว่าดาวพฤหัสถึงย้ายไปตรงนี้นะครับก็ไปอยู่ในเรือนที่เป็นธาตุดินด้วยกัน ดาวพฤหัสตรงนี้นะครับยังเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีธนูย้ายไปอยู่ภพการเงินนะครับเดี๋ยวดาวเสาร์ก็จะย้ายตามไปอยู่ในภพการเงินโอ้โห ธนูแม่งเที่ยวเนี้ยนะครับรับรองมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีใหม่หรือว่าจะมีโชคดีจากการสร้างหลักทรัพย์ฐานะจะดีมากหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองและมีโอกาสจะทำโปรเจกต์สำเร็จในระยะยาวๆนะครับนี่คือลัคนาราศีธนู สองคือชาวลัคนาราศี กัน ซึ่งผมก็ได้บอกไปแล้วว่าจะมีความสำเร็จดีในเรื่องของการเงิน แต่ชาวลัคนาราศีกันมันจะเป็นความสำเร็จแบบ จบเป็นตอนๆไป หมายความว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นโปรเจกต์อะไรยาวแต่จะเป็นการรับในช่วงสั้นๆสั้นๆแต่พอหลายๆอันเข้ามันก็หลายงานถูกไหมมันก็มีโอกาสที่จะรับทรัพย์ได้อย่างดี นะครับสามชาวลัคนาราศีสิงห์แต่สิงห์เนี่ยมันไปเด่นในลักษณะที่ เอ่อเรื่องของแบรนด์บุคคลเรื่องของการทำอะไรขึ้นมาด้วยตัวของตัวคุณเองมันอาจจะไม่ได้เป็นองค์กรที่ชัดเจนแต่ว่ามันใช้การนำด้วยตัวของคุณเอง อธิบายความที่เขาเรียกกันในภาษาของ เอ่อศัพท์ที่ชั้นสูงเขาเรียกว่า brand ambassador นั่นหมายความว่าตัวคุณเองเป็นแบรนด์สินค้าหรือว่าตัวคุณเองนั้นเป็นจุด center ของสินค้าหรือบริการต่างๆนะครับ แล้วก็มิถุนมิถุนก็จะดีแต่ว่ามิถุนเนี่ยต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งคือดาวที่มันขยับย้ายตรงนี้เนี่ย เอ่อมันดีมีความสำเร็จด้วยตัวของคุณเองแต่อย่าไป เอ่อหวังความสำเร็จอะไรจากกับหุ้นส่วนหรือว่า partner นะครับตรงกันข้ามหุ้นส่วนหรือ partner จะนำปัญหาจุกจิกมาให้ด้วยซ้ำฉะนั้นความสำเร็จต่างๆที่เข้ามาของมิถุนจะเป็นความสำเร็จที่มาจากตัวของคุณเอง โดยเฉพาะความสำเร็จที่มาจากเรื่องของธุรกิจที่ต้องต่อทางไกลต่างชาติหรือว่าการเดินทาง นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นความสำเร็จระยะยาวๆเนี่ยผมมองเห็นชัดเจนที่สุดเลยคือของชาวลัคนาราศีธนู โดดเด่นมากส่วนพิจิกจริงๆแล้วก็ดีแต่พิจิกเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันดีในลักษณะที่ว่ามันดีสลับแก้ปัญหาแล้วก็ดีแล้วก็สลับแก้ปัญหาประมาณนี้ครับนี่คือชาวลัคนาราศีพิจิกนะนิกกี้ลบก่อนลบแล้วสวัสดียัง ขอให้โชคดีทุกท่านครับส่วนใหญ่แล้วช่วงเช้าๆผมจะ พานิกกี้มาเดินเล่นนะครับมาเดินออกกำลังนะครับผมก็ได้เดินด้วยแล้วก็ แวะมาทักทายแฟนเพจแฟน YouTube นิดนึงอย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิก วี ไอ พี ทาง YouTube สมัครได้เลยสิทธิพิเศษมากมายได้ชมดวงรายสัปดาห์ก่อนใครแล้วก็สิทธิพิเศษตามเอ่อ เลเวลเลยคือไม่ว่าจะเป็นระดับ Silver ระดับ Platinum แล้วก็ระดับ Gold นะครับคุณจะได้รับแต่สิ่งดีๆจาก YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับขอให้โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล